สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาลงแรงกันนะครับ ก็ Road to พันสี่เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยก็ คนที่ดูใน TikTok ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วน ใครที่จะดูต่อกันใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็อยากถึง ห้าร้อย ซับแล้วก็ รบกวนช่วยกดด้วยนะครับ มาดูกัน เจอแรงพันสองนะครับ ทีมสวยเลยทีเดียว คู่กองหลังก็เอาเรื่องอยู่นะ รามอสเดลิก ใช้ได้เลย มาดูกัน หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ นัดนี้ จะรีบกลับขึ้นไปพันสี่ให้ได้ อันนี้ก็เล่นแรงต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ ก็ไม่ได้เล่นอะไรเพิ่มมาเพิ่มเลย เอฟ ซี Bank United มา เริ่มเกมแล้ว ลืมเลย โรนัลดินโญ่มาเบ๊คแฮ่ม โยฮัน ถึงไหม อืม เดลิกตัดไม่ได้ เปิดยาวอย่างเดียว ตัดไม่ได้ อืม กระตุกด้วยนิดนึง อีกแล้วอาการเดิมกับเมื่อวานเลยนะเนี่ย กระตุกอีกแล้ว เปิดยาวมา คัมเบลตัดไว้ได้ สวย เมสซี่ ถึงไหม คาฟู เอ้ย ไม่ใช่คาฟูดิ โยฮัน ได้เป็นลูกทุ่มนะครับ ลูกนี้ เปิดมา สวยงามแบบนี้ โอ้โห ไปมงตรงตัวนะ โรนัลดินโญ่ โอ้ ออกไป เสียดายนิดเดียว ออกยาวไปที่คาฟูครับตอนนี้ โอเค โอลิเวอร์คานรับไม่ได้ ถึงไหม อืม เรียบร้อย ลามอส ตอนแรกคิดว่าจะติดลามอสแล้วนะ ลามอสสไลด์ที่หลัง ก็เรียบร้อยครับนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ น่าจะเกมไวแน่นอน โอเค ตัดไว้ได้ โอเค super save ของโอลิเวอร์คาร์นะครับ แปลกๆนะทำไมมัน ชอบกระตุกจังเลย เขาจะใช้สูตรอะไรเอ่ย โอ้โห ฝืนยิง โอลิเวอร์คาร์รับติดมือสวยงามไป ถึงเวลาสวนของเรา ถึงไหมวิเอล่า ลองดู เรียบร้อยครับ สองศูนย์ จ่ายกันง่ายๆเลยครับ ลูกนี้เขาเดลิกเสียบอลกลางทาง โมดิช ไปที่คริสเตียโน เบเคนยาวไปที่ถึงไหม โยฮันมาให้เบ็คแฮม เปิดไปที่โยฮันอีกที โห เปิดยาวไปนะครับ ไม่รู้ว่า น่าจะออกเองมั้งครับ ส่งสั้นมาที่ลามอส ไปที่อาราบา โอเค เบ็คแฮมตัดสวย มาที่โยฮัน ไปเลยได้ไหม ลองดู เรียบร้อยครับ สามศูนย์ โอเคครับ ลูกสามจังหวะจบเลยนะ นิ่มๆเลย จังหวะนี้ เตะทิ้งเลย จบครึ่งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็นำไปที่สามประตูต่อศูนย์ ก็ ถ้าไม่มีอะไร พลิกล็อกก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับเกมนี้ สักนาทีหกสิบเดี๋ยวผมเอาพี่โดลงมาดีกว่า มาเริ่มครึ่งหลังกันต่อดีกว่า โมดิช เริ่มเกม ส่งมาที่โยฮัน ออกซ้ายไปที่แดนนี่โอโม ติดอาราบาไป โอเค เอามาตั้งกันใหม่ก่อน มอลดินี่ ไปที่เบคแฮม มาที่โรนัลดินโญ่ ถึงไหม โอ้โห นิดเดียวครับ เกือบไป ตรงกรอบมีเข้าเลยนะเมื่อกี้ ดัด โอ้ย ตักถึงด้วย ดักได้ แต่ก็ออกนะครับ ก็บอกเทคนิคเล็กๆเลยแล้วกันนะครับ ส่วนมาก คนที่ส่งใกล้มาก็จะเน้นออกไปที่ด้านข้างก่อนก็พยายามดักได้ก็ดีนะครับ สไลด์ดักไว้เลย ทริคเล็กๆ เผื่อใครจะใช้นะครับ บางทีก็ดักแล้วได้บอลด้วยเลยนะ เผลอๆเราได้สวนจังหวะนั้นด้วยถึงไหม ดินโย เรียบร้อย ดินโยตักเหินๆมาเลย เหินๆสิ เหินๆอะไร ลิ้นพันแล้ว มาราโดน่าส่งติด พาติกเวล่า มาที่เบคแฮม จ่ายขึ้นไป อืม จ่ายติดนี่นะ เดลิก มาราโดน่าเปิดยาวไปหาโดไม่ถึง เมสซี่ไม่ได้บอล ติดดินโญ่ไหม ค่อยออกข้างไป โยฮัน อ่า ได้ช่องแล้วครับตรงนี้ ถึงไหม อืม แรดฟอร์ด มงติดเซฟนะครับ ลูกนี้ เกือบไป ขอใช้ลูกสูตรนี้แล้วกัน ส่งใกล้ๆมานี้ เข้าไหมอืมไม่เข้านะพลิกไม่ทันได้หัน ถ้าใช้สูตรเมื่อกี้แล้วหันให้ตรงกรอบและยิงเสาใกล้นี่โอกาสเป็นประตูสูงมากเลยนะครับ อ่าแต่รอบนี้เขาหลุดมาแล้ว โอ้เสียหายครับถึงประตูเลยโดนสวนกลับลูกนี้ ก็ ตีตื้นมาครับสี่ประตูต่อหนึ่ง อืมเขาเตะทิ้งไป ติด อาราบามาที่โอโมมาที่พี่โด โดนปั๊มสองคนเลยนะได้ฟาวครับลูกนี้ ฟรีคิกของ ทางทีมตรงข้ามนะครับ เปิดยาวมาที่มาราโดน่าไม่ถึง สวนกลับอีกสักชุดละกันเผื่อได้สักประตูหนึ่ง ถึงไหมเนี่ยเสียดายไม่จ่ายตัวแรกนะ ไม่กล้ากลัวล้ำหน้า โยทันไหมอ้าวกระตุก เบ๊คแฮ่มตัดยาวมาที่ โล่งเลยฝั่งนู้น ปั่นโค้งๆ ติดเซฟ ปั่นโค้งซะ ได้ลุ้นเลย รอบนี้หลอกเขา มา เรียบร้อยครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับห้าประตูต่อหนึ่งเกมนี้ก็ ไม่มีปัญหาครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยยิงฝั่งประตูนั่นไงกดออกเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเรตติ้งจะขึ้นเท่าไหร่กันก็ ลองมาดูกัน น่าจะรออีกสักหน่อยเนาะจะจบเกมอยู่แล้วก็ จะได้ออกไปทีเดียว นี่ต้องมารอโหลดอีกไง อืมตอนไหนเนี่ย พันสามสี่สิบนะครับ จากตอนแรกที่มีอยู่ก็มาดูกันจะขึ้นเท่าไหร่ เจอพันสองคิดว่าน่าจะขึ้นสักเจ็ดนะ หกถึงเจ็ด ถ้าคิดว่านะ ขอสักเจ็ดกำลังดี หลังเกมน่าจะทำระบบนะ ให้เหมือนแบบพวกแรง อาร์ โอ วี มั้งเนาะ แพ้ชนะขึ้นอย่างละดาว นี่แบบแพ้ แพ้ลบสิบห้า ชนะขึ้นเจ็ด ครึ่งครึ่งเลยนะ แบบขึ้นกับลงไม่สมดุลกันเลย โอ้แปดด้วยนะ โอเคเลย ขึ้นมาแปดแรงนะครับ ก็พันสามสี่สิบแปด แล้วคลิปหน้าก็จะมาลงแรงชนะหรือแพ้ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ก็มาช่วยกันกดซับให้ถึง ห้าร้อย ซับกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ